ใครที่เป็นคนต่างจังหวัดเหมือนกันกับโจ ก็คงจะเข้าใจสถานการณ์แบบนี้ดีนะคะ มายเองพอได้เริ่มรู้จักครอบครัวของโจ ก็มีความผูกพันแบบบอกไม่ถูก กลายเป็นว่าบ้านที่น่านก็เหมือนบ้านของมายไปด้วยเลย ทุกครั้งที่เราสองคนได้กลับบ้านพร้อมกัน เราก็จะตื่นเต้น แล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้กลับบ้าน แต่ทุกครั้งที่เราต้องเก็บของขึ้นรถเพื่อที่จะกลับมากรุงเทพอีกครั้ง มันก็จะมีความเศร้าแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันค่ะ ในวันนั้นมายังจำความรู้สึกได้ที่ตื่นมาแล้วไม่อยากตื่นเลย เพราะว่าไม่อยากเดินทางกลับกรุงเทพค่ะ แต่ก็ต้องทำใจแล้วก็ฝืนลุกขึ้นมานะคะ เพราะว่าเราสองคนก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องกลับมาทำงานที่กรุงเทพความรู้สึกคำพูดที่เกิดขึ้นในวันนั้น
เฮ้ยหัวซ้ำนะ
ทุกอย่างยังจำได้ขึ้นใจ คนที่ต้องห่างบ้านมาไกลเหมือนกัน ก็คงจะเข้าใจกันดีใช่ไหมคะ ให้ภาพบรรยายแล้วกันค่ะ
กุมภา
กุมกุมภาอ๋อ
พาต้นมีนาเนี่ยนะ
อ่า
ปลายกุมภาต้นมีนานะครับพ่อ
ไปไปกุมภาครับ เดี๋ยวค่อยลงไป
พ่อก็เตรียมตัวมีนาว่าวันไหนลงไป
เดี๋ยวเสร็จแล้วเออนั่นถ้านั่งก็
เออ สะกิดสะกิด
นั่งเครื่องไปกับโนอะไรก็ถ้านั่งก็
เอ อ
เคยไปเครื่องก็
สะกิดเออ
ไปเลยเออให้โจมาหาตอนตอนเมืองเดี๋ยวก็พาโนไป
เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรามา รักกันมา
ขี้เกียจนั่งรถมันลำบากนั่งเครื่องแป๊บ
ใช่ ก็จะอย่างนั้นแหละ
นั่ง
นั่งเครื่อง
นั่งแบบหน้าปากซอย
เครื่อง สี่สิบห้านาทีถึงอะเหมือนเหมือนไม่
นั่นแหละ
เดียว
ได้ไปไหนเลยค่ะ
นั่งเครื่องมันสบายจริงเนาะ
ครับ
ไม่มันสี่นาทีกรุงเทพขับรถ ข้ามฝั่งนะฮะ
กรุงเทพ
ชั่วโมง
เหมือนถ้าขับจากบ้านเราไปเซ็นทรัลเนาะ
กว่าอีกอ่ะ เออ
เออ รถติด
ไกลกว่าอีกอ่ะเออถึงไง
เออ ไปซิไปก่อน
โอเค
ตาตา
ดีดีปีใหม่ละ
ได้
น้องไปหาคุณกล้องกล้องเด้อ
เออ
คราวนี้ไปยาวแล้ว
รักกันด้วยโตเด้
แล้วก็ลงไปอีกทีนึงนะ
ออย่าดื้อเด้อ
โทรหากัน
และทุกคนก็จะเห็นใช่ไหมคะ ว่าป๊ากับม้าของมายเดินทางกลับบ้านที่น่านด้วยกันทุกครั้งเลย ป๊ากับม้าของมายก็ไม่เคยมีบ้านต่างจังหวัดเหมือนกันค่ะ และพวกเราครอบครัวก็ฝันมาตลอดนะคะ ว่าอยากจะมีบ้านต่างจังหวัดเหมือนคนอื่นเขา วันนี้พอได้มีแล้วเข้าใจความรู้สึกของคนที่มีบ้านอยู่ต่างจังหวัดจริงๆค่ะ มันทั้งอบอุ่น แล้วก็มีความสุขมากทุกครั้งที่ได้กลับบ้าน หลังจากนี้ป๊ากับม้าก็กลับ
ค่ำหมด ยาวอ่ะ
เออ
น่านด้วยกันทุกครั้งเลยค่ะ
พ่อที่ไร ลงไปโรงพยาบาล
ครับครับ
เดินทางปลอดภัยแล้วลูก
ร้อยครับนะ
ไปแล้วก็
อยู่ดี
สวัสดีครับเร็วนะลูกเร็ว
ได้ครับ เออเช่นกันครับ
ร้อยไปลูก
ครับครับสุขภาพ
พ่อ
เมื่อไหนก็ลงแวะ
ขอบคุณองค์เทพด้วยที่
นะฮะ
อ่า
ดูแลหลานเออ
อ๋อครับดูดูครับสาธุครับสาธุครับพ่อครับครับสวัสดีครับ
จบอีกนะ เดี๋ยวยายก็จะเหงาหา
อ่า
เดี๋ยวเย็นนี้ก็
เย้
สำหรับใครหลายๆคนที่ต้องจากบ้านมาไกล
ได้กลับมาอ้าว
มายขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะ
บายบาย
ไม่ว่าจะมาทำงาน มาเรียน หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เพื่ออนาคตที่สดใสของตัวเองแล้วก็ครอบครัว พอมายมาอยู่ในจุดตรงนี้ มายเข้าใจเลยค่ะ ว่ามันไม่ง่ายเลยจริงๆ ที่เราจะต้องจัดการกับความรู้สึกของตัวเองที่เกิดขึ้น แต่ก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นไปได้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกวันเป็นวันที่สดใส มีแต่รอยยิ้ม แล้วก็เสียงหัวเราะ ถึงแม้ว่าเราจะคิดถึงบ้าน แต่ยังไง บ้านก็ยังอยู่ที่เดิมเสมอ รอให้ทุกคนกลับไปค่ะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ คือมายลืมยาบำรุงครรภ์แล้วแม่เห็น แม่รีบโทรมาอย่างเร็วเลยค่ะ แล้วจากนั้นไม่นาน พ่อก็รีบขับรถมอเตอร์ไซค์เพื่อเอายาออกมาให้มายถึงที่เลยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ความรักของพ่อแม่ บ้านจะอยู่ที่เดิมเสมอ